สวัสดีครับทุกคนครับป้ามนะครับ วันนี้ผมมารถมา วันนี้ผมไทยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างหลังผมครับ ขาวนี่คือหมอกนะครับโอ้ นี่หน้าฝนยังมีหมอกเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ หมอกลงครับโอ้ฝนตก ฝนตกไปหลายวันเนาะพายุเข้า เดี๋ยวมากลับมาเป็นหมอกครับอือ เหมือนจะหน้าหนาวครับแต่ไม่ใช่หน้าหนาวแต่นะครับ ดูครับมองถนนมาเห็นแล้วครับหน้าบ้าน ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครับ มาถึงเจ็ดโมงหกโมงกึ่ง โดยประมาณ ดูบรรยากาศครับ หมอกครับหมอก หมอกตกครับผม ดูบรรยากาศครับ หมอกลงนะครับนี่ สนามบอลครับ อืม เนี่ยครับ ละอองน้ำครับเต็มเลยครับนี่ที่เป็นขาวๆนี่ครับ เพื่อนๆนะครับขาวๆนี่คือละอองน้ำนะครับ อืม นี่มันหน้าฝนอยู่นะครับปัจจุบันหน้าหนาวนะครับทุกคน บรรยากาศครับ หมอกตกแล้วครับ ข้างหลังศาลาตรงนั้นนะครับทุกทีจะเป็นวิวภูเขาครับ มาเดียวบาหันภูเขาเลยครับ ทุกคนเห็นบรรยากาศข้างหลังผมครับ หมอกทั้งนั้นเลยครับดูครับ ที่หญ้าสีขาวๆนี่คือมีหยดน้ำเกาะบนปลายหญ้าครับผม ครับเห็นหมอกแล้วครับทุกคน ถนนหนทางในหมู่บ้านครับหมอกลงครับผม หมอกลงอย่างหนักครับ น้ำท่วมครับ นะครับทุกคนดู น้ำท่วมครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ แม่น้ำวังครับเยอะมาก น้ำท่วมครับเดี๋ยวมาดูเห็นฟังครับ มาเห็นภูเขาวิวข้างหลังเลยครับนี่หมอกตกเลย นี่ครับเห็นฟังนะครับ นะครับตีมือผมตีมือผมตรงเนี้ยครับ น้ำวังขึ้นครับน้ำท่วม ครับผม จะได้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับกับบรรยากาศยามเช้าครับ มาดูหมอกแล้วก็น้ำท่วมครับผม <laughs> ยังไม่ได้ทำกับข้าวครับ วันนี้ลาไปก่อนครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับครัวเมืองรถม้าครับแล้วปะกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
Sleep are going อันนี้ผิดเพราะว่า
นี่ครับเด็กๆจะไปโรงเรียนครับไปส่ง
มันต้องเป็น
เด็กๆไปโรงเรียนกันสวัสดีครับหรือยัง
is we
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แต้มนะครับ
สวัสดี
เด็กๆกำลังจะไปโรงเรียน ครับ
Are you going to eat อันนี้ผิดเนาะที่ถูกก็คือ I'm
อ่ะ
ก็รีบ ไป
going to eat pizza ตอนนั้นหรืออันนี้ไง
บ๊ายบายยัง
I'm going to.